พี่ป๊อปจะบอกว่า สี่ ข้อนี้เป็น สี่ ข้อคลาสสิกที่เวลาพี่ป๊อปสอนคลาสม สอง พี่ป๊อปจะยกตัวอย่างทุกครั้ง หลายคนถามว่าอ้าวทำไม เพราะว่า สี่ ข้อนี้มันเป็นโจทย์ที่เช็ค concept ได้จริงๆว่าเราแยกตัวประกอบพหุนามถูกหรือไม่ เพราะฉะนั้นเรามาฟังวิธีการแยกตัวประกอบพหุนามไปกับพี่ป๊อปนะครับ นิดเดียวอ่ะดู สอง ข้อแรก สอง ข้อแรกเนี่ยความแตกต่างจาก สอง ข้อหลังก็คือตัวนี้เป็นเครื่องหมายบวก ส่วน สอง ข้อข้างหลังเนี่ยตัวนี้เป็นเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นมันจะมีความแตกต่างอยู่ตรงบวกกับลบนะครับ ให้หนูถามตัวเองในเซตบวกก่อนนะว่าอะไรนะครับ อะไร คูณกันได้หกนี่อะไรคูณกันได้หกแล้วก็บวกกันนี่ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกบวกกัน ได้เลขตัวตรงกลางคือห้าเด็กๆครับอะไรเอ่ยที่คูณกันได้หกแล้วบวกกันได้ห้าอะไรเอ่ยคูณกันได้หกบวกกันได้ห้าอะไรวะคูณกันได้หกบวกกันได้ห้าอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วพี่ป๊อปมันคือสามกับสองนี่เองถูกปะแนะนำให้พูดตัวมากขึ้นก่อนนะอันนี้แนะนำให้พูดตัวมากขึ้นก่อนอ่ะพอเราได้สามกับสองปุ๊บใช่ไหมครับเด็กๆเราจะเขียนแบบนี้เราจะเขียนแบบนี้เราจะเขียนสองวงเล็บ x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  สาม สอง สาม สอง ใส่สามกับสองไปก่อนนะครับใส่สามกับสองไปก่อนเสร็จปุ๊บถ้าตัวนี้เมื่อกี้นะเมื่อกี้นะไอ้ตรงนี้บวกก็คืออะไรคูณกันได้หกบวกกันได้ห้าหนูดูสีม่วงนะสีม่วงนะนี่นะอะไรคูณกันได้หกบวกกันได้ห้าบวกกันบวกกันนี่บวกกัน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 และบวกกันบวกกันได้ห้าก็คือสามกับสองถูกปะเสร็จปุ๊บถ้าเมื่อไหร่ก็ตามตัวนี้เป็นเครื่องหมายบวกถ้าตัวนี้เป็นเครื่องหมายบวกนี่นะถ้าตัวนี้เป็นเครื่องหมายบวกถ้าตัวนี้เป็นเครื่องหมายบวกแปลว่าเครื่องหมายของสองวงเล็บเหมือนกันถ้าเป็นเครื่องหมายบวกนะครับแปลว่าเครื่องหมายของสองวงเล็บเหมือนกันนี้หาสีไม่เจอจริงๆว่าจะใช้สีอะไรดีถ้าเป็นเครื่องหมายบวกแปลว่าเครื่องหมายของสองวงเล็บเหมือนกันเหมือนกันและเหมือนกันยังไงนี่เหมือนกันแบบตัวนี้เหมือนกันแบบบวกพี่ป๊อปใส่บวกทั้งคู่ตรงนี้เหมือนกันแบบลบพี่ป๊อปใส่ลบทั้งคู่จบได้ออกมาสองวงเล็บสีไม่สวยเลยคลิปนี้นะครับชมพูชมพูเข้ากับเสื้อแต่สีไม่สวยต่อไปต่อไปขอโทษสองข้อข้างล่างเป็นเครื่องหมายลบอะไรถามตัวเองอะไรคูณกันได้หก ลบกัน ได้ตัวกลางคือห้า ตรงนี้เป็นลบก็ลบกันอะไรคูณกันได้หกลบกันได้ห้าเด็กๆครับตอบพี่ป๊อปครับให้ชื่นใจอะไรคูณกันได้หกลบกันได้ห้าอะไรเอ่ยคูณกันได้หกลบกันได้ห้า คูณกันได้หกลบกันได้ห้ามันคือสอ่าหกกับหนึ่ง หกคูณหนึ่งได้หกหกลบหนึ่งได้ห้าหนูรู้แล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยคือหกกับหนึ่งใช่ป่ะพอหนูรู้ว่ามันคือหกกับหนึ่งปุ๊บหนูใส่อย่างนี้ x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  หก หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับ เมื่อกี้ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกแปลว่าสองวงเล็บเหมือนกัน ต่อไปถ้าตัวนี้เป็นเครื่องหมายลบ นี่เป็นเครื่องหมายลบแปลว่าสองวงเล็บ ต่างกัน นี่แปลว่าสองวงเล็บต่างกัน ต่างกันแล้วดูยังไงต่อไปดูตัวนี้อุ้ยตัวนี้เป็นบวกเอาบวกให้ตัวมา เอาบวกให้ตัวมาอีกอันก็ลบไป ถ้าตัวนี้เป็นลบ เอาลบให้ตัวมา อีกอันบวกไป คำแนะนำของพี่ป๊อปก็คือคลิปเนี้ยพี่ป๊อปไม่ได้สอนแบบโอ้โหละเอียดยิบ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 แค่มาเล่าให้ฟังว่าโอเคตัวอย่างเนี้ยเป็นตัวอย่างคลาสสิกที่พี่ป๊อปใช้สอนในห้องเพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆอยากดูคลิปเวอร์ชันละเอียดหนู search ในเพจคณิตศาสตร์พี่ป๊อปว่าว่า แยกตัวประกอบ พหุนาม ให้หนู search ในเพจคณิตศาสตร์พี่ป๊อปว่าแยกตัวประกอบพหุนาม และหนูเนี่ยก็จะเจอคลิปสอนการแยกตัวประกอบพหุนามแบบสามพจน์สองวงเล็บอย่างละเอียดยิบที่สุด แล้วก็ไปดูคลิปนั้นเรียนจากคลิปนั้นพี่ป๊อปจะมีคลิปอยู่สองคลิปที่บอกถึงขั้นว่าเฮ้ย แยกยังไง นี่แยกยังไงสอง แบบฝึกหัดอยู่ตรงไหน นี่บอกหมด ไม่มีปิดบังเพราะฉะนั้นไปทำตามนี่คือเคล็ดลับของความเก่งของลูกศิษย์พี่ป๊อปทำตามนี้แล้วหนูจะเก่งเชื่อพี่ป๊อปโอเคนะแล้วเจอกันใหม่